เดินกะลานะคะ เกิดทันนะ เปลือกกล้วยเคยเล่นหมดเลยแบบเนี้ยชูชก ชอบอันนี้ค่ะ ชอบหนุ่มสาวจีบกันตรงกระเดื่อง อันนี้ก็พระพุทธเจ้าตอนที่เอาอันนี้ค่ะ ช้างเผือกราคาเท่าไหร่นะคะ
สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านค่ะ คลิปนี้เราพามาดูประติมากรรมวิถีไทยนะคะ ซึ่งเป็นประติมากรรมเนินสูงค่ะ สีสันการหล่อเนี่ยเกิดจากจินตนาการของคนรุ่นใหม่นะคะ ที่เธอเป็นทั้งเจ้าของโรงงานแล้วก็เป็นเจ้าของร้านนะคะ ที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปีเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เรามีโอกาสได้มาคุยกับเธอค่ะ
ทำเองหมดเลย
ตั้งแต่เทแบบหล่อนะคะ
อันนั้นน่ะเหรอ
ใช่หล่อ
ทุกอย่างเนี่ยทำเอง
ที่กองอยู่ตรงนั้นคือหนูเอามาจากโรงงานหล่อโรงงานหล่อของหนูอยู่ที่หนึ่งตรงนี้มันหล่อไม่ได้เพราะมันสกปรกมันเปื้อน
เหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็หนูก็จะขนมาจากโรงงานแล้วก็เอามาทำสีเองวันนี้ลูกน้องหนูหยุดคนช่วยทำสีแต่ทีมงานหล่อนะประมาณ8
อ๋อ
คนช่วยกัน
อ๋อ8 คนช่วยกันทำ
ใช่ค่ะใช่พื้นที่หล่อก็โรงงานอยู่ด้านในก็พื้นที่เท่ากับนี่แหละค่ะเท่านี้เลยเพราะว่ามันใช้พื้นที่เยอะมาก
อ๋อโรงงานอยู่ด้านในทางนู้น
เข้าไปด้านในหมู่บ้านอีกทีนึง
อ๋อด้านในหมู่บ้านอีกทีหนึ่งอ๋อแล้วก็ย้ายมานี่
ย้ายมาวางไว้แบบนี้ค่ะเอาไว้เตรียมทำสีอันนี้เมื่อกี้หนูกำลังทำสีพระบิณฑบาตพวกนี้คืออันนี้ลูกน้องหนูรองพื้นไว้ให้แล้วหนูก็จะมาเก็บรายละเอียดให้มันสวย
อ๋อ ทำสีเองเลย
ใช่
จินตนาการเองเลยใช่ไหมคะ
จินตนาการเองหมด
แล้วความรู้ที่ได้มาจากการวาดพวกนี้ใครเป็นคน
ค่ะ เราคิดเองอะไรเองหมดเลยค่ะทุกหนูไม่ได้จบศิลป์แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเราเรียนรู้มา
เรียนรู้มาตั้งแต่สมัยกับปู่ย่าตายายปู่ย่าตายาย
สะสมมานานค่ะประมาณ ไม่นานค่ะ10 กว่าปีเริ่มรุ่นเรานี่แหละค่ะ
อ๋อเหรอ
ตอนนี้พวกหนู จะ40พวกหนูเริ่มทำอันเนี้ยตอนเรียนจบใหม่ๆ
เหรอ
ประมาณ 23 24อะค่ะก็สะสมมาเรื่อยๆฝึกเอาค่ะ
เหรอถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย
ได้
<laughs> จบอะไรมาคะทานโทษ
จบบริหารค่ะจบบริหาร
จบบริหารแต่มาทำ
มาทำพวกนี้เรามีเพื่อนที่เขาจบศิลป์แล้วเขาทำแบบให้เรา
อ๋อ
จ้ะแล้วเขาทำแบบให้เราแล้วก็มาต่อยอด
ต่อยอดทำเอง
ใช่ค่ะทำเอง
ประสบการณ์ที่ทำตรงนี้มานานหรือยังคะเนี่ย
ก็ตั้งแต่ประมาณ23 20 20ต้นต้น21 22ตอนนี้จะ40
โหก็หลายปีดีดักเลยเนาะ
จ้ะเกือบ20 ปีอะค่ะ
อ๋อที่อยู่ตรงนี้ทำตรงนี้
ที่ใช่ค่ะใช่
ขายดีไหมคะ
แรกๆเมื่อก่อนขายดี <laughs> ขายดีจนได้ขยายแต่ตอนนี้มันเงียบลงแล้วค่ะอยู่ตัว
ตอนนี้ยัง อ๋อเงียบลงแล้วค่ะอ๋อ
ใช่อยู่ตัวแล้ว
ก็คือแต่ว่ามีการขนส่ง wholesale ใช่ไหม
มียังอยู่เพราะว่าใช่ค่ะใช่เพราะว่าเราเป็นเจ้าแรกๆเลยมันก็จะยังมีฐานลูกค้าเดิมลูกค้าเก่าอยู่
ขายส่ง
ค่ะ
อ๋อแล้วมีเบอร์โทรให้โทรไหมคะเนี่ยเบอร์โทรอะไรนะคะ
มีค่ะ 0860886007ค่ะ
อ๋อได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
เนี่ยฝรั่งอยากได้อันนี้ สวยมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ 1,500 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี้ 1,500 บาท นี่วิถีไทยนะคะ
Too big.
Too big เอ้าหลิวลิ ฮ่า วิถีไทยคนตำข้าว โอ้ยอยากได้อ่ะ
It's not really too big, it just means that this part will be, that part will be behind the post. Probably won't see it as much. Still better. I'll still do it.
Too big that one the same size
No?
อันนี้ไซส์เดียวกันเลยใช่ไหมคะ
ครับใกล้เคียงกันครับต่างกันแบบเล็กน้อย
Which one?
But I love that.
Yeah.
I love it one. It's very nice.
This one.
นี่อยู่95 เซนครับต่างกันเล็กน้อย
อันนี้เป็นวัวนะคะเออเป็นควาย
Pretty nice. But you like that one.
Yes.
So all it means is, you know those steel posts,
อือฮึ
they'll be here. So if you stand here, you won't be able to see this corner of it. So 1.45, and that's 1.48, so about 30 mil.
อ๋อ
That's okay.
แค่นิดเดียวเองอ่ะ
อ๋อ
Right.
อ๋อ ก็น่าจะ ช่างเดี๋ยวให้ช่างเขามาจัด
ครับ
So the last look.
แกบอกว่า make sure ดีอยากได้อันไหนให้เอาแบบที่อยากได้จริงๆ
อ๋อ
ก็อยากได้อันนั้นแหละ โอ้ย อันนี้ลอยกระทง
This is the one I like.
ลอยกระ อ๋อ you love that one.
Yeah, but I don't want elephants. Everybody's got elephants.
อืม ช้างเผือกนะคะ
I like that one.
ช้างเผือกราคาเท่าไหร่นะคะ
4,500ครับ
ช้างเผือก 4,500ค่ะทุกคน
That's like something like It'll still fit there, just means the corner of it might be obscured by a bit of the post, but that's okay.
เอาอันนี้อะค่ะ
แพ็คกิ้งแป๊บนึงนะครับผม
Yeah, so we'll take it if you like that one.
Yeah, I really like.
แพ็คแป๊บนึงเลย
ชอบอันนี้ค่ะ ชอบหนุ่มสาวจีบกัน ตรงกระเดื่อง ดูนะคะ แล้วก็มีแม่ยืนเฝ้า
So virtually take up the whole wall.
เนี่ยค่ะ แม่เขายืนเฝ้านะคะ หนุ่มสาวก็ยืนจีบกัน นี่ก็อีกคู่หนึ่งนะคะ สมัยก่อนเขาจะเป็นแบบนี้อะค่ะ ก็เลยทำให้อยากได้ <laughs> นะคะเนี่ย อันเนี้ย 2,500นะคะ ไม่มีแดดวันนี้ ช้าง1,500ด้วย1,500ถูกกว่าด้วย
1,500 จ้ะ แต่มันจะเล็กแต่ถ้าชุดนี้อยู่ 2,500
แต่จะเล็ก อันนี้2,500
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ภาพเดียวเท่ากันกับ ภาพปลาข้าว
เกี่ยวกับผ้าวิถีไทย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ปลาคาร์ฟ อันนี้ก็2,500
ถ้าอันนี้อยู่2,800
อ๋ออันนี้2,800เนาะ
อันนี้เล่นสียาก
เล่นสีเยอะ แต่ก็สวยนะเอาจริงๆโหยทำสวยมากๆเลยอ่ะ ที่นี่เขาเรียกอะไรนะลืม
บ้านหนองสโหนหินทราย
น้องสโหนหินทราย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เหมาะเลยนะคะในวัด พระนางมัตสีแน่ๆเลยใช่ไหม เนี่ยค่ะ อันนี้ก็พระพุทธเจ้าตอนที่ ทรมานสังขารเนาะเขาเรียกอะไรนะ ต้องขออภัยนะคะพูดไม่ถูก ไทเก๋อ Have one side.
That one will be on the wall one.
Yeah, outside, inside.
Inside there, be inside wall one.
Yeah, we can put them in there. แบบนี้มีแค่ตัวอย่างแค่นี้ใช่ไหมคะไม่มีลายอื่นแล้วใช่ไหม
ครับ ใช่ครับเป็นหงส์มังกรจะเป็นถ้าคู่กันก็อย่างนั้นครับ
อ๋อ อันนั้นน่าจะเป็นที่วัดน่าจะดี
ไม่ใช่ครับหงส์มังกร
อันนั้นหงส์มังกร อ๋อ นี่หงส์มังกร ตามฮวงจุ้ยเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม สวยเนาะ โดยปกติแล้วหงส์เนี่ยเขาเอาไว้ทางซ้ายหรือทางขวาคะ มาหงส์อยู่ซ้ายมังกรอยู่ขวา
ตั้งแบบนี้เลยค่ะแบบ
ตั้งแบบนี้เลยเนาะที่หน้าบ้านใช่ไหม อ๋อ Peter, can you measure here? Measure.
Why?
I want to know. How high? How high?
1.1 meters.
1.1 meters. อื่นใช่ไหมคะ
9,000ครับ
9,000โอ้ นี้9,000นะคะ 9,000 บาท
Eh?
9,000 บาท อ๋อ this one is a market อโยธยา I think.
สวยๆทั้งนั้นเลย ตัดสินใจไม่ถูก อันนี้ก็สวยเอ้ยวิถีไทย มีหมาด้วย มีน้ำไหลเอ้ยดีจัง ช้างนะคะ อันนี้ก็ไปติดใน เขาเรียกห้องทำงาน อันนี้สงกรานต์ festival อันนี้การเล่นสมัยก่อน เนี่ยปีเตอร์ I used to do like this. I used to play this one coconut shell that coconut shell.
Oh, yeah, you walk on coconut shell.
Yeah, I used to. <laughs> เดินกะลานะคะเกิดทันนะ
That's you. Beer bun on the back of mum.
<laughs> This one สงกรานต์ festival นะ ช้างม้า นี่ก็ช้าง นี่เรือนะคะ เรือใบอันนี้ติดในห้องทำงาน ส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกเรือพวกอะไรเงี้ย อันนี้ก็พระพิฆเนศนะคะ สวย คือทุกอย่างโห ดีงามค่ะคุณ ดีงามค่ะทุกคน นี่ ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ปลาคาร์ฟนะคะ เป็นยักษ์นะคะ นี่พระพิฆเนศ ท้าวเวสสุวรรณ Elephant ตรงนี้ก็มีควายนะคะ นี่เขาเพิ่งกำลังทำ โอ้มี อ๋อก็เรียกภาพอะไรนะ ตอนที่ชูชก จำไม่ได้แล้วอ่ะทุกคน สวยมาก โอ้อันนี้ม้าไอ้อะไรนะ เปลือกกล้วย ทำเหมือนนะเนี่ยเคยเล่นหมดเลยแบบเนี้ย
ก็เรียกว่าตื่นตาตื่นใจเลยไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าสวยงามด้วยนะ และก็ได้เห็นวิถีไทยต่างๆ ตั้งแต่สมัยนู้นนะคะ ที่เรายังเป็นเด็กอยู่ ส่วนคนรุ่นใหม่ที่เกิดไม่ทันนะคะ รู้ไว้เลยนะคะ ว่านี่แหละคือม้าก้านกล้วยค่ะ เราได้ซื้อไป 1 เซตนะคะ ราคา 2,500 บาทค่ะ ซึ่งเป็นเซตนี้เลยนะคะ วิถีไทยค่ะ และต่อจากนั้นน้องเขาก็บอกว่าถ้ามีเวลาก็แวะไปเยี่ยมชมที่โรงงานได้นะคะ พี่ธนัทเนี่ยสนใจเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะ เรามีโอกาสจะพาไปเยี่ยมชมโรงงานของน้องเขานะคะ เชื่อว่าต้องมีอะไรดีๆให้น่าสนใจมากทีเดียวค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้มีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ